คุณเห็นก้อนอะไรไหมคะ
เป็นพี่เบี่ยงเล็กนะครับกำลังเดินลง
อืมกลมกลืนมากเลยค่ะ รถ รถใหญ่รถเล็กเต็มไปหมดเลยข้างหน้า อ่าดูเขาหลบให้ด้วย อ๋อไม่ไปยาวไปอ่ะ อืมช้างจริงๆนะคะ เห็นไหมคะก้อนๆข้างหน้าคือช้างเขาใหญ่เขาน่ารัก รถก็ทยอยแซงไปได้นะคะ จอดรถ อืม ปูเพชรนั่นเองอยู่ข้างหน้า
เอาลิง
<laughs> ลิงกระโดดขึ้นมาเตะรถ
เอาลิงจะกระโดดเตะรถทำไม
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาช้างเห็นว่าช้างเห็นลิง
อืมลิงกระโดด เอ้า
เอายืนแล้วพี่
ยืนทำไมอ่ะ
เที่ยงสี่โมง เธอไม่สนใจช้างหน่อยเหรอลิง
เนาะคันหน้าไม่กล้าไป แล้วเราก็ถ่ายไม่ได้ซะด้วย มันเป็นมันสะท้อนจากคันเนี้ย
อือฮึใช่ สะท้อนมาก
มืดตึ๊บเลย เอาคันนั้นไม่ไปนะ
ดำมาก
เขา
เขาไม่กล้า จะพาเข้าไปเนี่ยเดี๋ยว
เขาหลบให้แล้วเนี่ย
แล้วเจ้าหน้าที่ก็ไม่มา
ไปได้เลย อืม ไปไม่ได้
เจ้าหน้าที่หรือเปล่าข้างหน้าไปผิด
ไม่ใช่หรอก อืม
พี่เบียงบอกฉันหลบให้แล้วนะเมื่อกี้เธอไม่ไปเอง
อืม
อืม
ช่วยไม่ได้ฉันจะเดิน
มันฝ้าเนี่ย ถ่ายไม่ได้ไม่ได้จบ
จ้องตามอย่างนี้แหละ
อืม ไปไป
เนี่ยรถคันขาวสะท้อนมากเลย
อะจืดอะจืด
เนาะ แกหลบให้อย่างคักเลยดิ
เออ
ช้างอ่ะ แล้วรถก็ช้า อืมพี่เวียงหลบให้แล้ว
ลงถ่ายที่ไหน โอ้ไม่ได้ติดอันนั้นตรงกลาง ถ่ายไม่ได้ติดอันนี้
ได้
มันเป็นฝ้า ไม่ได้หรอก
เอาลิง ลิงตัวเนี้ย อ๋อโดนลิงดักอีกเอาดูคันนั้นอะ
ลิง
โอ้ยลิงก็พอลิงเนาะ เอาถ่ายลิงก่อนก็ได้อะ
เก่งช่วยลิง
ยืนอยู่เลย
ไปดีคันหน้า
เออคันนั้นไม่ไปอ่ะ
เขาอุตส่าห์หลบให้แล้วคนนั้นก็ไม่โบกเนาะ
เขาไม่รู้
เป็นหนูไม่กลัว
ลิงยืนลิงยืนดักอ่ะ
ไปไม่ได้นะ
ลิงดูลิงยืนดิ
ก็จะประมาณนี้ นะ
อืมโน เออมันจะติดอยู่นี่แหละงั้นนะ
นะจ๊ะ
โอ้โห
ไม่ต้องมาพี่ ไม่กล้ามาเนี่ยเขาไม่กล้ามา
อืม
คือแบบมีมารยาทมาก
เนาะ มีมารยาทน่ะ
มีเด็กน้อย หล่อมาก
อืม
ปาดไปเลย
อืม ได้อยู่ได้อยู่ <laughs> ปาดไปเลย
แป๊บเดียวเลยเร็วๆเนาะ
อืมแป๊บเดียวอ่ะ
เด็ก
อ่าให้มันได้อย่างนี้
น้อง ดูข้างหลังด้วยค่ะ Закрыта машина.
Закрыта.
Блядь.
อืม วิ่งใส่ด้วย
วนแน่เลยว่ะ วนลง
แล้วก็มุ่งไปเลยอ่ะ
อืม
ไปเลยนะคะ อย่าหยุดนะคะ ไปนะคะ ไม่เป็นไรเขาให้ขึ้นเขาบอกระวังเห็บเฉย
มาใหม่ มาวันนี้ มาดูนี่แล้วก็เห็นเห็นนั่งรถคันดำๆไปนี่ นี่มาดูภาพ มีคนเดียวในในกล้องในสีแดงตัวใหญ่